วันนี้พระสงฆ์แล้วก็ ศาสนิกชนเขาจะไปเดินธรรมยาตราจากพุทธคยาไปที่กรุงราชคฤห์ วันนี้เข้าใจว่าคนที่จัดงานเขาบอกว่าเขาจะเดิน จะเดินประมาณระยะทางประมาณสิบกว่ากิโล คือจากนี้ไปก็นั่งรถบัส <coughs> แล้วก็ก่อนที่จะถึงก็ก็จะ เดิน จะเดินไปที่เขาคิชฌกูฏ เขาจะระยะทางประมาณสิบกิโล ส่วนพระสงฆ์แล้วก็ญาติโยมที่ไปด้วยก็ประมาณน่าจะ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน จะมีคือส่วนใหญ่ก็เป็น นานาชาติทั้งหมดเลยก็ไทยกัมพูชาลาวพม่าศรีลังกา บังกลาเทศ เวียดนามอะไรแบบนี้ครับประมาณสิบสองประเทศ ไปเดินธรรมยาตราร่วมกัน วันนี้ก็เข้าใจว่าเดินทั้งวันเลย ทั้งวันเลย นี่คือบรรยากาศทั่วไป บรรยากาศทั่วไปตอนนี้พระสงฆ์ก็มารับอาหาร เนื่องจากวันนี้ไปที่นั่นเข้าใจว่าไม่มีร้านอาหารเพียงพอก็เลยทางผู้จัดงานก็เตรียมอาหารเอาไว้ ก็เอาคนละชุดคนละชุดไปติดตัวไป พระสงฆ์ก็ ตัว ก็จะสังเกตเห็นว่าก็แต่ละคนก็ถืออาหารคนละชุดคนละชุด สำหรับ มื้อเที่ยงของวันนี้ มื้อเที่ยง ทั้งพระทั้งโยมก็ถือกันไป ถือกันไป